BT Premium Auto Xenon สวัสดีค่ะ มาส่งงานนะคะ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ Neta-V นะคะ ไฟเลี้ยวหน่อยค่ะ ลูกค้าเลือกเป็น Daylight ไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้ด้วยนะคะ ปิดไฟเลี้ยวค่ะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟหรี่เป็น Blue Devil Eye แบบนี้เลยนะคะ เปิดไฟต่ำค่ะ นี่นะคะโปรเจคเตอร์โลโก้ชัดเจนนะคะ Phoenix Pro Max นะคะ เดี๋ยวเราชมแสงกันนะคะ แสงถนนจริงนะคะ cut off คมๆ สูงหน่อยค่ะ ไฟสูงนะคะ สว่างนะคะ โอเคค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจงานดีๆ เนียนๆ แบบนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ